สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานรีวิวครั้งแรกในชีวิต ล้างแต่หน้าลืมอาบน้ำค่ะ ไม่ได้อาบน้ำวันนี้ค่อยอาบตอนเช้าเนาะประหยัดไปด้วย วันนี้จะตอนเช้าจะรีวิวสบู่ล้างหน้าวันที่2ก่อนนะคะ ดูจากสภาพหนังหน้าพี่แล้ว ผิวไม่แห้ง นุ่ม มีความมันเล็กน้อยตรงบริเวณหูดังนะคะ เดี๋ยวรีวิวกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ชโลมน้ำมนต์ก่อน ถูเบาๆ หน้าเราต้องถนอม ถูให้ถึง 20 วินาที เราจะฆ่าเชื้อไวรัส มันอาจจะบินมาแถวนี้ก็ได้ใครจะไม่รู้ ตอนนี้ระบาดหนักมาก ถูนะคะ 6 หลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 เรียบร้อย เดี๋ยวอาบน้ำพี่ก็จะแช่ไว้สัก 20 วินาที เดี๋ยวจะมาดูว่าหลังจากอาบน้ำแล้วผิวเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังไม่พูดถึงส่วนผสมที่ก็ใส่ลงไปนะคะ แต่อยากจะดูก่อนว่า หลังจากอาบน้ำในระหว่างที่เราถูนะคะ มันมีความนุ่มด้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูส่วนผสมเดี๋ยวเย็นนี้จะมารีวิวตัวส่วนผสมให้ด้วยว่าทำไมมันถึงนุ่มตัวไหนมันช่วยให้นุ่ม และส่วนผสมตัวไหนมันดีกับผิวยังไงนะคะ เนี่ยโอ้ยถูมันขนาดนวลนุ่ม นวลไม่แห้งเดี๋ยวลองซับหน้าดูค่ะ หน้านุ่มนวลเหมือนก้นละอ่อนรอนี่หายสักกันเนาะ ก็ได้กับเจ้า เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเรามารีวิวกันเจ้า อันนี้มันเจ้านี่อาบแน่นอนเจ้า รอกันเนาะ